สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่19สิงหาคมคศ2023นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้นะครับช่อง3ยิงสดถึงบ้านท่านในเวลาเที่ยง15โดยประมาณนะครับ มาดูคู่ที่1ศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านชาติพยัคฆ์ลานนาโฮมสเตย์เลสเตอร์ลองหรือชอชนะชัยหรือบางกอกมวยไทยนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับซ้อมที่ค่ายมวยชอชนะชัยนะครับที่จังหวัดพัทลุงนะครับวันนี้เจอทางด้านขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองหรือเวียเอนนี่มวยไทยหรือวิเศษเล็กปอปัญญาวัฒน์นะครับนักชกจากจังหวัดตรังครับซ้อมที่ค่ายมวยเอนนี่มวยไทยนะครับอยู่กับสารวัตรแกะควรกดนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด115ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านชาติพยัคฆ์ลานนาโฮมสเตย์เลสเตอร์ลองนะครับชั่งน้ำหนักได้115ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองก็ชั่งน้ำหนักได้115ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองนะครับก็ถือว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงนะครับสารวัตรแกะควร กดการันตีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองนะครับก็ไป ชนะคะแนนชาติพยัคฆ์ชอชนะชัยนะครับเมื่อวันที่22กุมภาพันธ์2016ที่ราชดำเนินชนะคะแนนเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์เมื่อที่3เมษายน2016ที่ทูปเตมีแล้วก็แพ้น็อกให้กับทางด้านเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์ในยกที่4เมื่อที่12พฤษภาคม2016ที่จังหวัดสงขลาครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังและสไตล์การชกของทางด้านชาติพยัคฆ์ลานนาโฮมสเตย์เลสเตอร์ลองกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านชาติพยัคฆ์ลานนาโฮมสเตย์เลสเตอร์ลองนะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บฝีมือครบเครื่องหมัดศอกแรงบูดุดันไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงเคยแพ้มานะครับวันนี้เจอกันใหม่ใครจะเป็นหมูหรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับแต่ถ้าว่า ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับวันนี้ บอกว่ามวยคู่นี้ถูกคู่ถูกเวลานะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านชาติพยัคฆ์ลานนาโฮมสเตย์เลสเตอร์ลองนะครับก็ไปชนะคะแนน เจ้าวายุชอเกตวินาเมื่อวันที่12พฤษภาคม2016ที่จังหวัดสงขลาแล้วก็ชนะคะแนนเจริญทองศูนย์เยาวชนคลองเตยเมื่อใน10กรกฎาคม266ที่ทูปะเตมีนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้าน ชาติพยัคฆ์ลานาโฮมสเตย์เลสเตอร์ลองนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในรายการเปิดหัววันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน ขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองนะครับเคยชนะมาครับน่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับวันนี้คู่ที่ 1 ในรายการนะครับผมออกไปที่ทางด้านขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองนะครับให้ไป5ดาวจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาดูคู่ที่ 2 ในรายการศึกจ้าวมวยไทยประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรสุวรรณบูมเด็กเซียนหรือแท็กซี่อประเสริฐหรือเจนวิทย์ก่อสร้างหรืออเทพกรนะครับนักชกจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับย่านบางบัวทองนะครับวันนี้เจอทางด้านยอดมีชัยเกียรติจำรูนหรือเจเจสิทธิ์อบุญชอบนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติจำรูนที่สระบุรีนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 128 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรสุวรรณบูมเด็กเซียนชั่งน้ำหนักได้ 128.2 ลดไป 0.2 นะครับส่วนทางด้านยอดมีชัยเกียรติจำรูนนะครับชั่งน้ำหนักได้ 128 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านยอดมีชัยเกียรติจำรูนนะครับก็เป็นมวยบู๊เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเปิดเกมสาดแข้งซ้ายแรงอาวุธหนักแรงเหลี่ยมเชิงดีเข้าในดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยอดมีชัยเกียรติจำรูนนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านยอดมีชัยเกียรติจำรูนนะครับก็ไปแพ้คะแนนแหลมสิงห์สอเดชพันธ์เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2516 ที่ราชดำเนินแล้วก็ไปชนะน็อกยอดเพชรแปงกองปราบในยกที่ 3 เมื่อที่ 20 พฤษภาคม 2566 ที่เวทีมวยเพชรบัญชาแล้วก็ฝ่ายล่าสุดแพ้แตกเงาพยัคฆ์แอดสันป่าตองในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2566 ที่วิกหมอชิดนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านยอดมีชัยเกียรติจำรูนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสุวรรณบูมเด็กเซียนกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรสุวรรณบูมเด็กเซียนนะครับก็เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นเดินขวางหน้ามีเข่ายัดไส้มีต่อยหมัดแรงหลักเหลี่ยมดี ไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงเก่าเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรสุวรรณบูมเด็กเซียนนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรสุวรรณบูมเด็กเซียนนะครับ ก็ไปชนะน็อกก้องศักดิ์สอสาตาในยกที่ 2 เมื่อ 18 มีนาคม 2566 ที่อ้อมน้อยแล้วก็แพ้คะแนนโวคองสิทธิ์เจริญวิทย์เมื่อวันที่ 15 เมษายน 2516 ที่อ้อมน้อยแล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับแพ้น็อกให้กับทางด้านแลมบองสอเถรพัฒน์ในยกที่ 1 เมื่อที่ 9 มิถุนายน 2566 ที่วันลุมพินีครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านเพชรสุวรรณบูมเด็กเซียนนะครับสำหรับมวยคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรสุวรรณบูมเด็กเซียนนะครับให้ไปอีก5ดาวนะครับวันนี้มาแจ้งเกิดโดยเฉพาะนะครับจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้กันต่อครับ มาถึงคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่5นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยหรือพญาอินทรีธนาพัฒน์คาไม้นะครับนักชกจากจังหวัดสตูลซ้อมที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับอยู่กับเสียแขก PK เสียโจโจ้ PK นะครับวันนี้เจอกับทางด้าน เพชรแสนคมแจ็คกี้ยิมหรือตองพัทลุงหรือเดอะเบสมวยไทยยิมหรือผู้กองบัตรบางบานนะครับนักชกจากจังหวัดบึงกาฬแต่ถ้าว่าซ้อมที่ค่ายมวยแจ็คกี้ยิมอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด120 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 120.2 ลดไป 0.2 ส่วนทางด้านเพชรแสนคมแจ็คกี้ยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้120 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรแสนคมแจ็คกี้ยิมนะครับก็เป็นมวยขวารูปร่างดีได้ลอยได้ยาวจังหวะฝีมือครบเครื่องดักเสียบดักแทงฉลาดหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงดีรวดเร็วทันใจครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรแสนคมแจ็คกี้ยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรแสนคมแจ็คกี้ยิมนะครับสองฟอร์มหลังนี่ก็สะกดคำว่า ชนะไม่เป็นเลยนะครับก็แพ้คะแนนพายพยัคฆ์สสมหมายวันที่6พฤษภาคม2566ที่อ้อมน้อยไฟล่าสุดแพ้คะแนนเพชรจักรจันทร์ช.5 พยัคฆ์เมื่อวันที่24มิถุนายน2566ที่อ้อมน้อยครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรแสนคมแจ็คกี้ยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยนะครับก็เป็นมวยบู๊เข่าในและตีเหนียวแน่นเด้งตีแรงบู๊ดุดันอาวุธหนักทุกลูกทุกดอกนะครับมีศอกแรงไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงธาตุทรหดดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยนะครับ สองฟอร์มหลังนี่ก็ชนะน็อกนรินเดชไหทองคำในยกที่4เมื่อที่27พฤษภาคม266ที่อ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกเพชรปาวลิต TBM ยิมในยกที่2เมื่อที่1กรกฎาคม266ที่อ้อมน้อยครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยนะครับสำหรับมวยคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยนะครับให้ไป5ดาวนะครับธาตุทรหดดีกว่ายืนระยะดีกว่าจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่ปิดท้ายรายการกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ศึกจ้าวมวยไทยประจำวันนี้นะครับซึ่งเป็นคู่ปิดท้ายรายการถ่ายทอดสดทางช่อง 3 ประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านการีม PK แสนชัยมวยไทยยิมหรือการีมลูกสวนหรือลูกมหาธาตุนะครับนักชกจากกรุงเทพพระมหานครนี่เองซ้อมที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับอยู่กับเสี่ยแขก PK แล้วก็เสี่ยโจโจ้ PK นะครับวันนี้เจอทางด้านซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมหรือซุปเปอร์แบงค์บอยสงขลาแชมป์หาดใหญ่นะครับนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสอสุขสมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด101 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านการีม PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้101 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมนะครับชั่งน้ำหนักได้101 ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมนะครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายตั้งขวางหน้าดันแทงเข่าล็อกตีเหนียวแน่นแล้วก็ไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมนะครับเสมอกันกับทางด้านไฟพยัคฆ์ทอนมวยไทยบันเทิงเมื่อที่ 4 พฤษภาคม 2566 ที่ทูปะเตมีไฟล่าสุดก็ไปชนะคะแนนไฟพยัคฆ์ปากบางขาข้าวเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2566 ที่ทูปะเตมีครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านการีม PK แสนชัยมวยไทยยิมกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านการีมครับ PK แสนชัยนะครับก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาล็อกตีเหนียวแน่นเหลี่ยมเชิงดีชั้นเชิงดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านการีม PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของท่านการีมนะครับก็แพ้คะแนนเพชรกิรติเฟียสปทุมเมื่อที่ 29 เมษายน 2566 ที่อ้อมน้อยไฟล่าสุดไปชนะคะแนนไฮยีน่าเพชร 40,000 เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2566 ที่ทูปะเตมีนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านการีม PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมก็ยังชอบไปที่ทางด้านการีม PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ